โอ้ ฉันน่ะเหรอ ฉันคือหุ่นเชิดไฟยังไงล่ะ ฉันได้รับพลังพิเศษมาจากพ่อของฉันเองนั่นแหละ ฉันน่ะเป็นทายาทคนลำดับที่ 131 ของครอบครัวของฉัน ฉันน่ะเป็นผู้ที่เคยประกอบธุรกิจโรงงานถลุงแร่และโลหะวิทยามาก่อน คุณสงสัยใช่หรือเปล่าล่ะว่าทำไมฉันถึงต้องแต่งตัวแบบนี้นะ ถูกต้องแล้วละ ฉันนั้นถูกไฟไหม้ระหว่างการฝึกซ้อม ฮ่า นี่แกคือนักมายากลในตอนนั้นนี่นะ ฮ่า ฉันน่ะตั้งใจแกไปในตอนนั้น ตอนนี้มันสับสนวุ่นวาย แต่แกก็เข้ามาขวางทางฉันอยู่ได้ เอามันมาให้ฉันเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นฉันคงจะไม่ดีกับคุณแล้วล่ะ เฮ้ย ฝันไปเถอะแกนะ น่า งั้นในกรณีนี้ฉันก็ไม่จำเป็นต้องพูดคุยกันแล้วละ พระสันตะปาปาม คุณต้องการร่างกายใหม่ใช่หรือเปล่า ใช่แล้วละ ฉันคิดว่าร่างกายของไอเด็กนี่เอลิโอน่ะ มันค่อนข้างที่จะดีเลยละ ใช่ ฉันกำลังมองหาร่างกายใหม่อยู่พอดีเลยละ ถ้าฉันเข้าไปในสมองของเขาได้แล้วก็พลังอำนาจร่างกายของเขาหรืออะไรต่างๆ ก็จะเป็นของฉันยังไงล่ะ ออกมาละ ฮ่าฮ่า ฉันจะกลืนกินจิตวิญญาณของแกและความทรงจำพลังของแกจะต้องเป็นของฉัน ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันจะใช้ร่างกายของแกให้เป็นประโยชน์ทุกส่วนเลยล่ะ เฮ้ย ฉันจะใช้ชีวิตของแกที่เหลือดูแลครอบครัวและเพื่อนฝูงของแกเอง ฮ่าฮ่าฮ่า จงบอกลาโลกนี้ซะเถอะไอ้โง่ อีบ้าจริง มันเข้าไปแล้ว เฮ้อเฮ้อ โอ้ ร่างกายใหม่ของคุณเป็นยังไงบ้างกันเหรอโป๊ก โอ้ มันโคตรหล่อเลยละ โอ้ มีลูกน้องมากมายที่นี่มากเลยนะเนี่ย คุณเป็นใครกันแน่เนี่ย คุณไม่กลัวพระสันตะปาปามเลยงั้นเหรอ มีคนมากกว่าหนึ่งที่มีพลังพิเศษอยู่ที่นี่นะ เพื่อนของคุณจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย ฮะ มีมากกว่าหนึ่งงั้นเหรอ ทำไมเธอถึงไม่บอกก่อนหน้านี้ล่ะ ฉันลืมไปนะ ฮ่า ไม่ละ ไม่เคยเลยละ เพื่อนของฉันน่ะแข็งแกร่งจะตายนะ แข็งแกร่งมากกว่ามีพลังพิเศษซะอีก เขาน่ะสามารถแก้ปัญหาหรือวิกฤตต่างๆได้หมดเลยละ ไม่ต้องห่วง ที่นี่แหละ ที่นี่คือที่ที่พวกเขาจับตัวประกันมา ฉันเคยเป็นยามที่นี่มาก่อน ฮะ ปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของฉันเอง ตูม อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆฮ่า ฉันจะไปเอเดนและลาในครั้งต่อไปสวรรค์ โอ้โหยีเน้น เฮ้ย อยู่เฉยๆสิ เฮ้ย ถ้าแกเข้ามาแล้วก็ฉันจะฆ่าหมอนี่ซะ ไอ้พวกเลว ฉันจะได้ไปเอเดนแล้วล่ะ โอ้ย ฉันจะมีชีวิตที่ดีขึ้น เฮ้ย มีแต่พวกปัญญาอ่อนว่ะ เฮ้ นี่แกนะ แกดูอ้วนขึ้นใช่หรือเปล่าเนี่ย หลังจากที่แกไปขี้มานะ เออ ดี เฮ้ย เดี๋ยวสิ นี่ฉันกำลังคุยกับแกอยู่นะ แต่แกเองก็ไม่คุยอะไรเลยหลังจากที่แกกลับมา นี่แกคิดว่าฉันโง่หรือไงกัน อ่ะ นี่เขามีหางนี่นะ เฮ้ย ไอหมอนี่มันไม่ใช่หนึ่งในพวกเราฆ่ามาเลย เฮ้อ แกเป็นใคร ชึบ เฮ้ย นี่พวกแกกำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย ว้าสัตว์ประหลาด นี่แกทำอะไรเนี่ย ว้าแมว ตูม จมน้ำหมดแล้ว โอ้ยหัวฉันเจ็บโว้ย มือของฉันเองก็เจ็บอ่ะ โอ้ย นี่ฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย พวกคุณน่ะเป็นใครกัน หวัดดี เฮ้ย เงียบๆหน่อยสิ ถ้าไม่เงียบแล้วก็ฉันจะฆ่าพวกแก ฮะ แล้วพวกคุณน่ะเป็นใครกัน เฮ้ย ปล่อยพวกเราออกไปนะเว้ย เอ้ย บ้าจริงนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย โชคดีนะที่พวกนั้นน่ะมันตกลงไปแม่น้ำน่ะ สงสัยคงตายไปแล้วล่ะ เฮ้ย น้ำนี่มันไหลเร็วโคตรเลยนะเนี่ย ว้าเอื้อ โชคดีนะที่ฉันน่ะว่ายน้ำเป็นนะเนี่ย ฮะ บ้าจริงเอ้ย ฉันต้องมาทำงานให้นี่เสร็จด้วยตัวคนเดียวงั้นเหรอเนี่ย ฮะ นั่นมันอะไรกันเนี่ย ใครของทางน่ะ ฮิฮิ ไอ้ผู้ชายคนนั้นมันดูแข็งแกร่งเกินไป ฉันออกไปจากที่นี่แล้ว ต๋อม เฮ้ นั่นมันคุณใจนี่นะ พวกเราเปิดประตูเร็ว เปิดประตูไปแจ้งตำรวจ มีใครช่วยเราไว้งั้นเหรอเนี่ย ฉันเองก็ไม่รู้หรอก แต่ฉันแน่ใจเลยนะว่าผู้ชายคนนั้นจะต้องน่ารักแน่นอน เฮ้ย อย่าเข้ามานะ ไม่งั้นฉันจะฆ่าเขา เราจะทำยังไงดีล่ะ เขาจะฆ่าตัวประกัน หลับตาก่อนนะ เฮ้ อะไรนะ หลับตาสักแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่ง ได้สิ นี่ฉันคิดผิดไปเองหรือเปล่าเนี่ย เขาพยายามจะจีบฉันงั้นเหรอ บางทีฉันอาจจะระแวงไปหน่อยก็แล้วกันนะ เฮ้ย ไอ้เลี้ยว นี่แกกำลังทำอะไรนะ ยกมือขึ้นสิวะเอ้ย บ้าจริง โอเค โอเค ฉันยอมแพ้ อย่าทำร้ายตัวประกันเลย เฮ้ยนี่เขายอมแพ้แล้วเหรอหรือว่านี่มันเป็นเพียงแค่กับดักนั่นเหรอไม่จริงนะ เฮ้ยเดี๋ยวดิไอ้เลวมึงกำลังทำอะไรนะ เฮ้ใจเย็นๆก่อนดิคุณชายฉันก็แค่พยายามจะละลายน้ำแข็งในตัวของฉันนะเห็นไหมเนี่ยกำลังออกกำลังกายอยู่เนี่ย เอ้ยนี่แกกำลังทำอะไรนะไอ้เลวเฮ้ยแกคิดว่าฉันโง่หรือไงกันเฮ้แกเองก็มองดูที่พื้นของแกก่อนสิ ว้านี่มันอะไรกันเนี่ยดอกบัวมันมาจากไหนกัน ฉันเคลื่อนไหวไม่ได้เลย เอ้ยตัดมันเร็วเอ้ย ยอมแพ้ซะเถอะคุณน่ะไม่สามารถตัดมันได้หรอก คุณน่ะเปิดตาได้แล้วนะตอนนี้นะเอ๊ะนี่คุณจัดการพวกเขาเร็วขนาดนี้เลยงั้นเหรอเอ๊ะแล้วดอกบัวนั่นมันมาจากที่ไหนกัน อ๋อ ทันทีที่ผมนั้นได้เห็นคุณนะผมก็คิดว่าคุณนั้นน่าจะชอบดอกบัวนั้น คุณนั้นได้หลงทางและกลับเข้าสู่เส้นทางเดิมเรามาแบ่งปันสิ่งนั้นกันดีกว่านะครับ ผมหวังว่าเราจะสามารถรักษาความบริสุทธิ์ของเราเหมือนกับดอกบัวนี่ได้นะครับ เอ๋นี่มันเชยมากเลยนะเขากำลังจะจีบฉันงั้นเหรอ คุณได้ย้ายวิญญาณของคุณเข้าไปในร่างกายของลีโอและซินาโปก ใช่ละไอ้ผู้ชายคนนี้มีความลับมากมายเลยละ ตอนนี้ผมรู้จักพวกเขาแล้วละไอ้ลีโอนี่นะ เฮ้โป๊กฉันช่วยคุณแล้วนะคุณแบ่งปันข้อมูลให้กับฉันหน่อยได้หรือเปล่าล่ะ โอ้ไม่จำเป็นหรอกไม่จำเป็นคุณไม่จำเป็นต้องรู้ เอาละเอาละกันก็ได้งั้นหยกคางคกนั่นมันอยู่ที่ไหนกัน ใช่แล้วสิหยกคางคกสินะเข้าใจแล้วละมันอยู่ที่โอ้เฮ้แล้วมันอยู่ที่ไหน มันเป็นดินแดนลึกลับที่มีแต่ฉันที่สามารถเข้าไปได้นะฉันจะไปในนั้นได้ไงงั้นเหรอก็แค่ทำสิ่งนี้ยังไงล่ะ ทุบ เฮือ ฮะนี่เขาหายตัวไปงั้นเหรอเขาไปที่ไหนเนี่ย ฮ่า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 สั่งสถานที่แห่งนี้มันเป็นที่สวยงามอะไรเช่นนี้พลังวิเศษนี่มันโคตรสุดยอดเลย ฉันถูกทิ้งมาเมื่อฉันเกิดมาเพราะความผิดปกตินั่นและฉันเองก็อาศัยอยู่ในหม้อหัวร้อนมาตั้งแต่เด็กเฮ้ยความฝันที่ยิ่งใหญ่ของฉันคือการได้ไปอยู่บนท้องฟ้าอันไกลโพ้นนี่ไงล่ะความฝันของฉันในตอนนี้มันเป็นจริงแล้วล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยโลกใบนี้มันเป็นของฉันมันเป็นของฉันฉันจะบินไปตามต้องการตามใจของฉันเลยล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าเสียงกู เฮ้นี่มันอะไรกันเนี่ยไม่จริง อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของฉัน ไม่ร่างกายไหม ไม่ ผู้บุกรุกจะต้องตาย
I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the
大義名分にしびれ切らした苦渋の闇とこの渦の中、始まりに孤独はつきものさ。示そかでも壁をぶち破れ、期待外れ風向きかき回せ、加速してゆくマグマの鼓動を確かめて進めに熱いば死神の呼ぶ声がする。僕は始まった栄光のゴールを見たいのさ。